สวัสดีครับ มาถึงโจทย์ข้อต่อไปนะครับ ก็จากโจทย์ที่กำหนดมาครับ ยกน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบ กิโล จากรอกดังรูปทำมุม B
ไม่ยาก
ยี่สิบ องศา จงหาขนาดและทิศทางของแรง P นะครับ เมื่อน้ำหนักอยู่ในสภาวะสมดุลแล้ว แล้วก็จากรูปเราก็มาวิเคราะห์นะครับ ว่าจากรูปมีวัตถุห้อยลงมา เราก็ต้องทราบจาก จากรูปนะครับว่ามันจะมีแรงดึงลงมา เราจะวาดรูปใหม่ให้ให้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ จะมีแรงดึงลงมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกคือ W นะครับ W เท่ากับ เอ็ม จี ซึ่ง M เรารู้จากโจทย์ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโล คูณกับ G ก็คือ เก้าจุดแปดหนึ่ง เราจะได้ค่า W มาคือ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้าจุดหก นิวตันนะครับ นี่คือแรงดึงจากรอกรอกตัวนี้นะครับ แล้วก็จากรูปแล้วก็มาวิเคราะห์โจทย์ต่อนะครับ มันจะมีเชือกหนึ่งเส้นที่ดึงขึ้นไปทางด้านซ้ายนะครับ เราก็วาดเชือกหนึ่งเส้น P ทางด้านนี้ แล้วก็จากจากรอกตัวนี้ก็จะมีเชือกอีกสองเส้น ซึ่งมีขนาดเท่ากับเส้นนี้ เราก็จะวาดขึ้นมานะครับ อีกสองเส้น เป็นตัวแปร P เหมือนกัน เพราะว่าเชือกทุกเส้นมีขนาดเท่ากันนะครับ เราเลยกำหนดเป็นตัวแปรเดียวกัน จากโจทย์เขากำหนดมาว่ามุม B กว้าง ยี่สิบ องศา มุม B ก็คือตรงนี้นะครับ ยี่สิบ องศา ก็เราก็มาวิเคราะห์ทีละแกนครับเราก็มาวิเคราะห์ทีละแกนนะครับ จากแกนแนวแกน x ครับ แกน x จากแนวแกน x นะครับ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ เราก็จะได้ว่าเราจะแตกแกนนี้ลงมานะครับ แนวตามแนวแกน x นะครับ นี่แกน y ครับ เราก็จะแตกสองอันนี้มาสู่แนวแกน x ครับ ก็จะได้ ก็จะได้เท่ากับ สอง p sin ยี่สิบ องศา ลบกับ p cos เซตาตรงนี้คือเซตาอัลฟานะครับ ก็คือ cos อัลฟาเท่ากับศูนย์ จากซิกมา x เท่ากับศูนย์นะครับ เราก็จะได้ เราก็จะหาอัลฟาได้นะครับ เพราะว่า แทนทุกตัวเข้าไปในสมการนี้ก็จะได้เป็นอัลฟาเท่ากับ สี่สิบหกจุดแปดสี่ องศานะครับ เป็นบวกลบ เราได้อัลฟามาหนึ่งตัวครับ จากนั้นเราก็มาวิเคราะห์ทางด้านแกน y นะครับ แกน y จากด้านแกน y เราก็เช่นเดียวกันครับ เราก็แตกแตก แรงขึ้นไปทางด้านแกน y นะครับ ก็จะได้สมการ สอง p cos ยี่สิบ บวกกับ p sin sin เราหามาได้ก็คือ นี่นะครับ ขึ้นไป sin ก็จะเป็น sin อัลฟาแต่อัลฟาเรารู้แล้วนะครับ จากที่เราหามาเมื่อกี้ก็คือ สี่สิบหกจุดแปดสี่ อ๋อขอโทษนะครับ เพื่อนๆ จากในกรณีแรกเราจะแยกเป็นคิดเป็นสองกรณี เพราะว่าอัลฟาเราได้มาทั้งเป็นบวกและทั้งเป็นลบ ในในแกน y ที่เราวิเคราะห์ครั้งแรกก็คืออัลฟาตัวนี้เราจะวิเคราะห์เป็น เป็นบวก สี่สิบหกจุดแปดสี่ องศานะครับ แล้วก็ ลบด้วย พอแตกขึ้นไปในแกนในแกน y นะครับซิกมา y เท่ากับศูนย์ทางนี้ขึ้นขึ้นขึ้น ก็จะมีแรง W ที่พุ่งลง เราก็จะลบด้วยแรง W นี่คือสมการซิกมา y ซิกมา y เท่ากับศูนย์นะครับ แล้ว W เราก็ทราบแล้วว่า W คือ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้าจุดหก นิวตันนะครับ แล้วก็จะได้ค่าซิกมา y แรก โดยออก โดยถ้าแก้สมการแล้วจะได้ค่า p ออกมา จะได้ค่า p จากสมการนี้คือ หกร้อย สอง นิวตันนะครับ อันนี้คือ พี หนึ่ง P พี หนึ่ง จากเซตาบวกนะครับ เราก็จะใส่เป็น p บวกไว้ ให้รู้กัน ต่อมา ต่อมาเราก็หาเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าเซตาเนี้ย เราจะใช้เป็นเซตาลบ เนื่องจากอัลฟาเราได้ทั้งบวกและลบ แล้วก็ แทนแทนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบแทน เราก็จะได้ สอง พี cos ยี่สิบ องศา บวกกับ p sin นี้จะเป็นลบ สี่สิบหกจุดแปดสี่ องศานะครับ แล้วก็ลบ w เท่ากับศูนย์ เท่ากับศูนย์เช่นเดียวกันนะครับ สมการนี้ก็จะได้ p ทางด้านอัลฟาทางด้านลบ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพัน สามร้อยหกสิบสี่จุดเก้า นิวตันนะครับ อันนี้คือ p อันดับที่ตัวที่สองที่เราได้นะครับ ก็ ก็จากจากโจทย์ที่ที่ถามมานะครับ ว่าจงหาขนาดแรงและทิศทางนะครับ เราก็ได้ครบหมดแล้วครับ ก็ สรุปคำตอบนะครับ ที่เราได้ สรุปคำตอบที่เราได้ก็คือ ตัวแรกเราจะได้ค่า แรง P มาเท่ากับ หกร้อย นิวตัน ในตัวที่หนึ่งนะครับ และตัวที่สองเราจะได้ หนึ่งพันสามร้อย หกสิบห้า นะครับ โดยประมาณนิวตัน แต่โจทย์ยังถามทิศทางอีกนะครับ เราก็มาดูทางด้านนี้ จะได้ในทิศทางพุ่งออกไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็น ในทางทิศทางนี้นะครับ ส่วน P ทางด้านอัลฟาลบนะครับ ก็จะได้ทิศทางทางด้านพุ่งต่ำลงไปนะครับ พุ่งลงไปทางด้าน ทางนี้นะครับ ก็จะได้ ทิศทางไปทางด้านนี้นะครับ ก็คำตอบจากโจทย์ที่หาขนาดและทิศทางก็เสร็จสมบูรณ์เพียงแค่นี้ครับ ครับ